ครับผมน้องนนท์นะครับชัยนนท์พิเปียนะครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายบริษัทแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์นะครับแปซิฟิกนะครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่จำหน่ายสายพันธุ์ข้าวโพดหลังนานะครับ โดยเฉพาะ ท่านใดนะครับที่อยู่อีสานใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ใครที่อยากปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ วันนี้นะครับแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์นะครับมีอยู่ 3 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ที่จะมาแนะนำเกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวโพดหลังนาอยู่แล้วนะครับ3สายพันธุ์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ สายพันธุ์แรกนะครับ ชื่อว่าสายพันธุ์แปซิฟิก789 นะครับจำไว้ดีๆนะครับ 789 เบอร์เรียงนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับนะครับ เก็บสดเก็บไวนะครับ อายุเร็วนะครับ เก็บได้ตั้งแต่ 105 วันจนถึง 110 วันนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการใช้เงินเร็วนะครับแหมไม่ใช่ร้อนเงินนะครับ ใช้เงินเร็วก็คือต้องการเข้ากระเป๋าตังค์เร็วๆนะครับ ใครที่จะปลูกพืชรุ่น 2 ไม่ว่าจะเป็นมันข้าวโพดต่อข้าวโพดหวานพืชอายุสั้นนะครับ ผมแนะนำพันธุ์นี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือเก็บสดน้ำหนักดีมากๆนะครับ แกนเล็กเมล็ดลึกนะครับ ติดสุดนะครับเมล็ดติดสุดถึงปลายฝักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผลผลิตนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสายพันธุ์เก็บเร็วแนะนำ789 นะครับ สอบถามสบายดีช็อปนะครับมีทุกอย่างครบครันแน่นอนนะครับ พร้อมคำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเมล็ดพันธุ์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ปลูกข้าวโพดหลังนาปีนี้แปซิฟิกดีแน่นอนครับผม
ขอบคุณครับ